มาสวดแผ่ส่วนกุศลครับ เริ่มสวดพร้อมกันเลยครับ Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me sabbadevānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข สาธุ